โอเคโอเค ต่อไปเลยศักยภาพขั้นต่อไปเดี๋ยว
เฮ้ยใครวะ
ใครเนี่ย
สมงี้ผอมลงอ่ะ
สมงี้
กิน potion กิน potion เพิ่มเลือด
เฮียไม่ใช่เล็ก
แล้วเดี๋ยว potion คืออะไรวะ
หน้าตาทุเรศขึ้นเยอะนะสมนี้
อย่า
ตรงนี้
แปลงร่างมาเมื่อกี้ขออำนาจดวงจันทร์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธา
อ๋อ
บ้า
สวัสดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่โดเรมอน
อีเนี่ยน้องกันติมีนะหา
สี่ละ
กันติมาหน้า โอเค
กังเตอร์นี่
ต่อไปเราจะโชว์ศักยภาพ เราเป็นทีมงานเราต้องมีเรื่องเลขพวกนี้ต้องเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยว
โอ้ได้
บอกเลยว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เราจะมีการนับเลข1 ถึง 5
โอ้ยเอามา
เดี๋ยว
กระจอก
เลย
เดี๋ยวลองดู
พื้นฐานมาก
อันนี้เลข1 2 3 4 5
เดี๋ยว
โอเค
โอ้ใครก็นับเป็นไม่ต้องบอกหรอก
เดี๋
ง่ายจะตายดู
ยวชี้ไปที่ใครคนนั้นพูดเลขที่ตัวเองมีเอ้า
เดี๋ยว
หนึ่ง
สอง
3 4
ห้าห้า
4 3
สอง
หนึ่ง
เฮ้
โหสุดยอดเป็นไง
โคตรง่าย
มันสบายโอ้มัน
เก่งมาก
ห้า
4
ห้า
4
ห้า
3 4 5 3
ห้าสาม
อะไร
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา
เสียของเขา
อะไรอะไรอ่ะ
ของคนอื่นเขาเอ้า
วางถุงกาวก่อนห้า
ห้าพ่อ ห้าของเขา
โอ้ยไข่
เอาใหม่เอาใหม่
บอกว่าอย่าตีมันแรงเสียบแก้วหู
เอา
ไข่กู
โอ้ยน้ำ ฮะ
ฮะ
หนึ่งไงหนึ่ง
หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ปิดไข่ก่อนเจ็บ สอง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
4
หนึ่ง
3
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
ห้า
หนึ่ง
3
สอง
หนึ่ง
2 2
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์มึงกวาดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูยังไม่หยุดเลย
เออให้
ต้องรอหยุดก่อน
ขอค้านขอค้านเมื่อกี้กูไม่ได้ผิด
อะไร
อะไร
ทำไม
กูไม่ผิดอ่ะ
อะไรนะใครผิด
ตีกูทำไมกูนับหนึ่งถูกแล้วอ่ะ
แล้วใครผิด แล้วใครผิด
อย่านี่ผิด
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อกี้
เออ เปลืองแรงตีนะเนี่ย
โง่
ใช่ไหมไม่รู้เรื่องเลย
โง่เนี่ย ง่ายง่ายใช่ไหมมันง่ายใช่ไหมภาษาไทยน่ะ
มากมากเลย
ขอเปลี่ยน
ง่าย
ที่ดีกว่า
ขอเปลี่ยนที่เหรอเปลี่ยนที่ไปเชิญเลยเชิญเลยเปลี่ยนที่
ที่แบบ อ่ะเอาไหน
อยากได้อยู่ไหนเปลี่ยนที่
อยากได้ตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
นี่เมื่อกี้ภาษาไทยมันง่ายไปใช่ไหม
งา
อ้าวเดี๋ยว เปลี่ยนภาษาเหรอ
เปลี่ยน
อ๋อยังไม่อยากเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนก็ได้
โอเคเปลี่ยนต่อไปเป็นภาษาอังกฤษรู้ใช่ไหมนับไง1
เออ
ถึง 5
ง่ายมากมาก
สบาย
เออ
ผมเรียนปีสามมาแล้ว
อันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เก่งสุดๆ
ไออีรอบที่สาม
อ่ะ
ทู
วันวัน
ก็เหมือนเดิมไงกูสองไง
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วไง
เปลี่ยนตำแหน่งไงนี่อยู่ตำแหน่งไอ้ทัศน์ไง
อ๋อ
อ่ะ
มันโง่เนาะ
วัน
two
three
four
ฝ่าย
มึงด่ามึงมาฝ่ายโอ้
ฝ่าย ควาย
ด่า
หาเรื่องกูเหรอเนี่ย
ไม่ก็เขานับในหนึ่งเนี่ย
ก็มึงบอกกูเป็นควาย
หนึ่งอะไรวัน
เออ
ไม่
นิสัยไม่ดีอ่ะ
วัน
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
วัน เดือน
one two three four five
เดือนปี
วันเดือนปีวัน
แล้วควายไม่ต้องบอกควาย
เออเมื่อกี้ได้ยิน
one
เออ
เลยเนี่ยควาย
one two three four
ทุกคนได้ยินหมด
เอาใหม่เอาใหม่เลย
อันนี้อะไรอะไร
ภาษาอังกฤษไง
แปลว่า
เล็ก
five อ่ะ
อะไร
five อ่ะหนึ่งสองสาม
เออภาษาไทยแปลว่าอะไร
ฝรั่งนับอีกเหรอ
ไป ได้
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
แน่ใช่ไหมได้แน่
เริ่ม
ได
ใช่ไหม
ใหม่
้
อ่ะงั้นลองดูเอ้า
เริ่มใหม่ วัน
จู
อะไรนะไม่รู้
บอกให้กูสตันเลยเมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอ้า
วัน
โฟ
เอ้า
อะอะไรนะ
ทำไม
เออเออ
Why
ควาย
five
วาย
เข้าใจไหม
ไฟ
โอเคเอ้า
ไฟ
three
four
three
four
ยังไม่ทันหยุดเลย
ไฟ
เออ
three
two
วัน
เดือน
เดือน
บอกให้รีบเล่น
วันเดือนปี
โอ้จะดูดวงยังไงวะ
อาจารย์เดือนปี
วันมันไม่ใช่ดัน
เออ
อ๋อ ง่ายไปไหมภาษาอังกฤษอ่ะ
ขอภาษา
ง่าย
กระจอก
โอ้โห
อยากได้ภาษาอะไรอยากได้ภาษาอะไร
อาเซียน เปิดรับอาเซียนแล้วอยาก
เปิดรับอาเซียนแล้วไง
ตอนนี้เรากำลังไป AEC
ได้ภาษาอาเซียน
ไม่เราต้องเอาประเทศไกลๆเราก่อน
เอาอะไรดี
เอาภาษาจีนก่อนดีกว่า
ไอ้
โอ้
รู้ใช่ไหมพูดไง
โอ้ยง่าย
เจ๊งงอซาสีหมอรัก
หมอรักฟันธง
ฟันธงเจ๊ก
ไม่ใช่
ขอนาง
อ๋อไม่ใช่เจ๊งงอซาสีงอ
อ่ะ
1 2 3 4 5ลองดูก่อนอ่ะ
มา
เจ๊ก
งอ
ซา
สี่
งัว
อ่ะ
งัว
สี่
ซา
เจ็ด
เจ๊กมันหนึ่ง เจ๊กมันหนึ่ง
ลืม
เอาใหม่
เออ
จำดีๆเอา
เจ๊ก
หมอ
ซา
สี่
เดี๋ยว
อะไรมีปัญหาอะไรอีก
ปัญหาตลอดนะมึงอ่ะ
ทำไมไม่พูด
เออ
ทำไมไม่พูด
หัวขาวเป็นคนแก่
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นเลย
อะไร
แม่มันสี่สี่มา
สียังไงไหนทำให้ดูซิ
สี่
ก็เฉยๆ
เออไม่เห็นมีอะไรเลย
เป็นกูมัวเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยคิดเองเปล่า
อากาศมันร้อนหรือเปล่าคิดไปเอง เอง
นางพญาผมขาว
อย่างนั้นกำลังภายในช่วยกำลังภายใน
เอาใหม่เอาใหม่
กำหนังภายใน
เอา
เจ๊ก
หัว
ซา
โอ้โห
สี่
ซา
นี่ไหนบอกว่าเก่งนักเก่งหนา
เมื่อกี้กลืนลงมาทัน
โอ้ อ่างอ่ะ
ให้โอกาสแก้ตัว
มันมาเป็นก้อนเลยอ่ะ
อะไรก้อนเป็นอะไร
เออ
ขี้หรือเปล่าเป็นก้อน
เหนียว
อะไร
อะไร
เฮ้ยไม่มี
บอกหน่อยอ่ะเวลาจะฉี่เนี่ยขอ
อ่ะ
เก็บน้ำลายหน่อย
ทีหลังก็เก็บน้ำลายหน่อย
ไม่มีใส่ร้าย
เก็บไว้บ้วนทีเดียวอ่ะเข้าใจไหม
โอ้
เอาใหม่
เจ๊ก
เจ็ดอะไรเจ๊
หัว
เอา
เจ๊กไม่ใช่เจ็ด
เจ๊กไง
เอา
เจ๊ก
หัว
เดี๋ยว
มึง
โดนแล้ว
โง่โง่โง่อันนี้หงอ
อ๋อ อ๋อเจ๊กหงอ
หงอ
อีกรอบให้โอกาสอีกรอบเดียวอ้าว
เจ็ด
โอ้พอเปลี่ยนว่าภาษานี้มันยากเกินไป
ไม่ใช่
เอาภาษาต่อไป
ภาษา
เวียดนามอ่ะอาเซียนแล้วตอนนี้เราเข้า
โอ้
อะไรวะ
อาเซียน
อะไรวะ
บิดามึงอยู่เวียดนามได้ไงวะ
ดึกอะไรอะ ดึก
ทำไม
หรือเปล่า
ดึก
ดำถุย
เดาใดดากดำ
โอ้โห
เดาได้
ดึกดำใดดักดำ ดึกดำใดดักดำ
อันนี้กูจำได้
โอเคโอเค
อย่าพลาดนะอย่าพลาด
เออ
ดึกเดาใดดากดำ
อ่า
โอเคอ้าว
ดึก
เดา
ได้ไอ
ดัก
ดำ
เที่ยงคืน
พ่อสิ
เที่ยงคืนมันดึกปะล่ะ
โอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่
ดึก
ดำดำ
เดา
เดานี่ดำมาแล้ว
เอาไหม
ฉีดเต็มลูกตาเลย
อะไรอะไรไปส่องอะไรกล้อง
ก็มันเล่นกัน
อ๋อเอ้า
ดึก ได้
พิธีกรมีทางเปลี่ยนไหม
รอบนี้มีคนโง่กับกูอะ
เฮ้ยเร็ว
ไม่ได้อะ
เอ้า
ดึก
เดา
ได้
ดาด
ดำ
ดาด
ดำ
ดาด
ดำ
เกิดขึ้น
ด่าใครด่าใคร
ก็เป็นภาษาเขมรเอ๊ะ
ด่าใคร
เวียดนาม
เออ
มึงจะดูไหมเนี่ยมันดำตรงไหนเนี่ย
ในกล้องดูสิ
เออ
นั่นแหล
มันก็ไม่ดำ
กระดำไหม
ไม่เท่าไหร่
เฮ้ยทำไมไม่ดำเลยวะ
อะไรไม่ดำ
ขาวมากอ่ะ
อะไรขาว
แต่แม่งนั่งผิดที่มานะ
อันนั่งอะไรอ่ะ
ไปนั่งขี้เถ้ามาใช่ไหมดำปิดเลยนะ
มันเล่นมุกอะไรวะ
ไป
มันเล่นมุกอะไรวะ
เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ ภาษาเวียดนามนี่เมื่อกี้เขาบอกเขาเก่งมาก
จำได้
ดึก
เดา
ได้
ดา
ดำ
ได้
ดำ
ได้
ดำ
ได้
ดำ
ดำ
ต่อเลย
ได้
ดำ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 
ดำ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 
ดาดัก
ดำอะไรดำดักดักอะไรดำของเขา
ยืมแป๊บเดียวเดา
4 ทุ่ม
ก็ดึกอะ
ยัง
ดึก
เอ้า
ได้
ดำดำ
ดา
ดำ
ได้
ดำ
เน้นเกินไปแล้ว เน้นเกินไปแล้ว
ไม่รู้ว่า
พอรู้สึกเหมือนโดนด่าเลยต่อไปเปลี่ยนภาษาดีกว่า
ยังมีอีก
มีอีกหนึ่งภาษา
นั่นคือ
ขอพารา
กัมพูชา
โอ้ยขนาดมาก
โบเดีย
รู้ไหมนับยังไง
ไม่รู้
อันนี้ โจยคเนียกระดอ
เนีย
ทอมทอม อะไรเมียน
เมียนประโอ้โหง่าย
ลองดูเลยเอ้า
เจียว
โจยเอ้า
โจย
ขนม
คันนี้นะเอ้า
จะบอกคโนนะ
กระดอ
ดู
ถูก
ดูแต่ละคนนะ
เอ้า
เมียนประเมียนประ
ขาเอ้า
โจย
ขเนีย
กระดอ
ทมทม
เมียนประ
ทมทม
เมียนประ
ทมทม
เมียนประ
ทำไมไม่พูดให้เต็มคำ ช้า
กูไม่ได้ช้าหรอกมึงอะรีบ
กูรีบเหรอ
เออ
งั้นลองดูใหม่
โจย
คะเนีย
คาดอ
ชมชม
คาดอ
เมียนปะ
กระดอ
คะเนีย
กระดอ
เมียนปะ
กระดอ
เมียนปะ
กระดอ
ปะ
ปะ
เมื่อกี้มึงเมี่ยนไปไหน เมี่ยนไปไหน
เมียนไปทำธุระ
โอ้
เมี่ยน
เมียนเมียนนะไม่ใช่เงียน
แต่เมื่อกี้กูยังเป็นเงียนเงียนปะเงียนปะอะไรเนี่ย
เร็วจริงๆไอ้หื่น
เออ
ด่าพี่ทัศน์
ด่ามึงอะ เดี๋ยวพอยังเกมนี้ต่อไปเรามาเปลี่ยนโหมดกันดีกว่า เมื่อกี้นับเลขมันดู
Easy
มันง่ายเกินไปเหลือเกินสำหรับทีมงานเรา
แค่ชัวร์
มาให้เป็นภาษาอิรักอิหร่านตุรกีเถอะมาเถอะ
ได้ไหม
สบาย
ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นหมวดนับเลขเหมือนเดิมนะแต่เราจะใช้เป็นพันธุ์ชื่อพันธุ์ของมะม่วงนะครับ ทุกคนควรคงรู้แล้วแหละประเทศไทยเป็นประเทศร้อนมะม่วงเยอะ
อย่า
เราเป็นประเทศส่งออกมะม่วง
ใช่
อันดับโลก
เรามาลองเลยดีกว่า คุณมีมะม่วงพันธุ์อะไร
สกายแอนด์เปียงเปียงเปียง
อะไร
มะม่วงฟ้าลั่น
อะไรฟ้าผ่า
ลั่นเลย
เอ้า
เทพสามฤดู
อะไรเนี่ย
มะม่วงไง
โอเค
มะม่วงเขียวเสวย
เขียวหรือเปล่า
ภาษาเหนือรัด
โอเค
เหมาะกับมันดีเนาะ
ด่าเขาทำไมเอ้า
ลืม
อะไร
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 ซุปเปอร์แมน
อะไรซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์มะม่วงซุปเปอร์แมน
ไม่มีซุปเปอร์แมนไม่มี
พันนี้กินอร่อยมาก
โอ้
อะไร
พันกว่าบาท
พันมะม่วง
อ๋ออ่ะ
นี่ไงมะม่วง
มะม่วงอะไร
อก
อก
อกล่อง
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 ถ้าอกอย่างนี้กูก็กินไม่ลงไหน
นี้ถ้าจะกินไม่อร่อยแก่ไปหน่อย
แม่งช้ำหมดแล้วเนี่ยช้ำหมดแล้ว
ไม่อกล่องอย่าไปกินเยอะ
ทำไม
ท้องเสียเน่าแล้วเนี่ยดูดิ
ช้ำหมดแล้ว
เมื่อกี้เห็นขาวๆไม่ใช่ปานนะ
อะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะไรนะเมื่อกี้
สกายเดี๋ยวเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เอาภาษาไทย
ฟ้าลั่น
สามฤดู
เขียวเสวย
แรด
ออกกล่อง
แรด
ออกกล่อง
แรด
เกลียดคำว่าอกล่องจัง
แรด
ดอก
ไปว่าทำไม
ด่า
ว่าน้องทำไม
ด่าว่ะ
มะม่วงไง
กินอะไร
เคยกินไหมมะม่วงแรด
อันนี้ก็มะม่วงเหมือนกัน
อะไร
น้ำดอกไม้ไง
ไม่ใช่มึงอกล่อง
เปลี่ยน
ควาย
เปลี่ยนเร็ว
เปลี่ยนแล้ว รู้หมดแล้วมะม่วงพอแล้วเนาะคงจะอิ่มกันพอดีต่อไปเอาผลไม้อีกชนิดนึง
เอาขอแบบมีขน
หมอยเลยแล้วกัน
มาเป็น
เอาไป
ขนเลย
ต่อไปเงาะรู้จักใช่ไหม มันมีหลายพันมากพันกว่าบาท 2,000 3,000
ไม่ใช่มันเป็นราคาไอ้สัตว์
5 บาท
อ๋อ
เงาะเหี้ยอะไรอันเป็นพัน
รู้ไหมอ่ะ
รู้
ว่าหนึ่ง
เงาะสคูล
อะไร
เงาะโรงเรียน
เดี๋ยวเงาะสคูลเลยเหรอ
เงาะทหาร
เงาะสคูลก็พอ
เงาะสคูล
โอเค
เงาะโรงเรียน
อ่ะ
เงาะมหาลัย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ก็มันใหญ่กว่าก็เป็นมหาลัย
อ๋อ
เงาะเนอร์เซอรี่
อะไรเล็ก
อะไรอีกล่ะ
นิดเดียว
อันเท่านี้
เงาะ
เงาะ
เงาะน้อยเงาะน้อย
เงาะอนุบาล
อ๋อเงาะมันยังไม่มีขน
อย่าบอกว่าไพรมารี่นะ
อีนั่นเงาะมหาลัยคนเยอะเลย
อ๋อดกดำ
ไม่ได้เยอะธรรมดา
อะไร
ขนเงาะไม่ได้สีดำไม่ใช่เหรอ
อ๋อ มันเริ่มเน่าแล้วไง
อ๋อ
เงาะเน่า
เหมือนเงาะไทย
อาชีวะ
อะไร
ทำไมอ่ะ
เงาะใช้แรงงาน
เงาะสายอาชีพ
ทำไมมึงไม่บอกเงาะกรรมกรไปเลยขนาดเนี้ยอ้าวโอ้นี่คือความหวัง
คาดหวังเราคาดหวังของเขา
ของเงาะอะไรนะ
เงาะมหาลัย
โรงเรียนมหาลัยเนสเซอรี่อาชีวะ
โอ้ขนเยอะๆทั้งนั้น
อย่าบอกเทคนิคนะ
ของผมเงาะไม่มีขน
เงาะกระป๋อง เรารู้กันหมดแล้ว
โดนตัดมุกดังชึบชึบชึบเลย
เหมือนไอ้กล้วยขโมยมุกกูไปเล่น
เงาะกระป๋องเงาะกระป๋อง
กา กา
เดี๋ยวครูมาอีกนะ
ทำไม
เดี๋ยวมีหนวด
ทีหลังอ่ะให้มันรู้หน่อยคืออะไร
ด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
อ่ะ
เงาะโรงเรียน
เงาะมหาลัย
เงาะเนสลี
ง่ายชัว
อะไร
เงาะมัธยม
ทำไมอีกอ่ะ
ไม่มีขน
มันกำลังน่ากิน
เงาะหรือเด็ก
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 เงาะ
เงาะหรือเด็ก
กำลังเผาๆไงเนื้อ
อะไรมาก่อน
เดี๋ยว
อันนั้นนมเด็กแล้ว
เงาะมันไม่พอ
กำลังร่อนเลย
อะไร
อะไรร่อน
แป้งหรือเปล่า
อะไรอะไร
เนื้อเงาะมันร่อนไงขาวขาวขาว
โอเคโอเค
ช่ำ
ขี้เลย
ๆไม่ใช่
เราจะไม่พูดถึงขี้ โอเคต่อไป
เราจะไม่เป็นไรใช่ไหมมุกนี้
เราไม่จะไรต่อไปผลไม้เราคงรู้หมดแล้ว
เออ
เราเปลี่ยนหมวดเป็นแบบ เล่นกีฬาก่อน
มีอารมณ์อ่ะ
ยอ
มีอารมณ์เล่นกีฬา
เตะบอล
อยากอ๋อนักฟุตบอลโอเคโอเค
เออ
รู้ใช่ไหมนักฟุตบอลมีใครบ้าง
มึงถามคนอื่นบ้างก็ได้
อ้าว
บัวขาวปอประมุข
นั่นมันนักมวย
ไอ้สัตว์ที่มันแทงสนุกอยู่เมื่อวาน
ไอ้น้ำมันสองสิบคอย
ที่เขาเตะ
นั่นมันนักมวย
โอ้ไม่ใช่อ่ะรู้ไหม
ลีทีละซู
อะไรนะ
ทีรอสู
ทีรอสู
ลีลาซอหรือเปล่า
รีซอหรือเปล่า
อ๋อลีซอ
มันจะไม่ทีละเทพก็ไม่ทีละเทพนะรีซอก็ไม่รีซอทีรอซู
อ้าว คุณ
เจอหลาด
เจอราร์ด
เอาแล้ว
เออ
โรนัลโดดาวินชี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลีโอนาร์โดดาวิน
นั่นมันลีโอนาร์โด
โรนัลโด
โรนัลโดอ่ะ
วาดรูปมรด
อีริคคันนา
โอ้ใครวะ
คันโตนาอีริคันโตนา
อีริ
เฮ้ยนักเตะแข้งทอง
เอาใหม่สิ
อ้าว
ใครคืออีริคันโตนาวะ
เมื่อกี้คุณผิด
อ้าวงงมึงเอาใครแล้ว
ใคร
บัวขาวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บอกแล้วเป็นนักมวยไงใคร
กิตติศักดิ์เสนาหอย
อันนั้นมันตลก
เหรอ
อ่ะ
ลีโซ
ถูกเลย
สตีเวนเจอราร์ด
เมื่อกี้ทำไมคุณประกาศอ่ะ
เออ
สตีเว่นไม่ใช่
สตีเวนไง
สตีเว่นนั่นมันในเกมเศรษฐี
เออ โรนัลโด
มันมีในคอมอ่ะ
โรนัลโด
โรนัลโด
ไปหาดูนะใครเล่นเกมเศรษฐีอะ
อะอะไรนะ อะไรเมื่อกี้โรนัลโด
โรนัลโด
โรนัลดินโญ่
เออมัน
เมื่อ
เอ้ยคันนา
กี้มึงอะไร
นี่อะไรเมื่อกี้คันนา
อีลิกคันตรงหน้าคันตรงหน้าเนี่ยไปไหนละ
อีริกคันตรงหน้า
โอ้ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่เป็น
เฮ้ย
มั่วมั่วมั่วกับมั่ว
เอาเป็นสตริงดีกว่า
สติง
นักร้องสตริงรู้จัก
เออ
ใช่ไหมหน้าตานี้ฟัง
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
สติงอ่ะที่มันแปลว่าใบไม้ร่วงอ่ะ
น้ำมันสปริง
สตริง
ลิง
ไม่ใช่
ที่แปลว่าเด้งเด้ง
สติงคือกางเกงในสายเดียวอ่ะ
ไม่ใช่สติง
สตริง
ส
สติง
ติง
โอ้ เรื่องพวกนี้นี่
ไม่เคย
ตลอดเลย
ไวไว
สติงที่เป็นเชือกเหล็กแล้วก็
อันนั้นมันสลิง
สลิง
พอหรือยัง
พอเถอะอีกไหมอีกไหม
สติงที่มันอยู่ในท้องอ่ะ
ปะกลับเถอะ
ไส้ติ่ง
โอ้ย กูนึกว่ากันไกลบ้า
เอา มาเลยดีกว่ามาเลยมาคนแรกใคร
เป็นสตริงเหรอเรโทรสเปก
โอ้โหเหี้ยเอ้ยอ่ะ
อันนี้เลย อะไร
อะไรแท็กซี่
ช้าช้า
แท็กซี่
ใคร
น้อยวงภู
จินตลาพูดลาบ
โอ้
ถูกแล้ว
โอ้ หูกู
โอ๊ย
ใคร
พี่แคนวงแบง
แบงค์วอลแคท
แบงค์วง
เออพี่แบงค์วงแคน
ไปผ่านเอา
เก็บมุกเล่นคนเดียวไหม
ดูมุกก่อนแต่ละมุกนะ
ตูนบอดี้ศพ 19
โอ้ไอ้บ้าน้ำมันหนัก
ตีกูสิตีกูสิ
เอาแล้ว ขอโทษ เอา
เนี่ยไอเนี่ย
อะไรอะไรหมอลำหรือเปล่า
พี่ตูน
บอสโมโนด็อก
อันนี้มันพี่อีทวงฟ้า
อะไรชูเลขสองทำไม
สองอะไร2 นาทีหรือ
สู้ตาย
สู้ตายหรือเปล่า
2 วิ
ช้าช้าพูดสิเร็วเร็ว
20 วิ จะหมดแล้ว
เร็วเร็ว
เออเร็วเร็ว
แล้ว อ๋อ นี่เลยเขานี่เลย
ไปพงศธร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนเพชรสอนสุวรรณ
นักร้องลูกทุ่ง
อ้าวมันที่มันร้องกันเนี่ย
ร้องไง
รักมาก่อนใคร
เฮีย
บอกเลยกูไม่เคยได้ยินเพลงอ่ะ
ลุ
เพลงอะไรวะ
งไปทำนาต่อไหม โอ้ยพอแล้ว หมดนี้มัน